สวัสดีครับ Sport Club สำหรับคนรักกีฬาพาไปชมเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมคู่ดึกของวันเสาร์ที่ 21 ครับไบรตันพบกับวัตฟอร์ด เริ่มเกมครับเป็นไบรตันที่ได้ประตูออกนำจากลูกนี้ครับ เชนดัฟฟี่โขกเข้าประตูไป เริ่มเกมได้แค่ 10 นาทีเท่านั้นไบรตันออกนำก่อน1-0 ดูภาพช้าครับ เทคตัวขึ้นโขกบอลเช็ดคานแล้วก็ข้ามเส้นประตูเข้าไปครับ ไบรตันมาได้ประตูนำห่าง2-0 จากจังหวะนี้ครับจังหวะขึ้นเกมของวัตฟอร์ดแต่ว่ากองหลังจ่ายบอลเข้ากลางไม่ดีครับมาโดนแย่งครับบอลมาเข้าทางนิวโมเปแล้วก็ยิงด้วยขวาเข้าประตูไปครับ ไบรตันนำห่าง2-0 ในนาทีที่ 42 ครับเป็นความผิดพลาดจากแนวรับของทีมวัตฟอร์ดครับพยายามจะจ่ายบอลให้ทอมเคเวอรี่แต่ว่าโดนตัดบอลมาเข้าทาง นิวโมเปก็ยิงเข้าประตูไป ไบรตันลุ้นประตูที่ 3 จากจังหวะนี้ครับอลิสเตอร์พาบอลมาจากกลางสนามมาถึงหน้ากรอบเขตโทษก่อนจะออกขวาให้ปาสการโค้ดครับ ปาสการโค้ดผ่านมาหน้าประตูบอลเด้งกลับมาถึงคอนเนอรี่ยิงระยะไม่ถึง 10 หลาครับโอ้โหหลุดกรอบไปได้ยังไง สับด้วยซ้ายแต่บอลหลุดกรอบเจ้าตัวเองก็ยังสงสัยว่าหลุดไปได้ยังไง โอกาสเป็นของทีมวัตฟอร์ดบ้างจังหวะนี้ครับเคนเซม่าไขว้มาให้ทำคาเฟดี้ยิงครับโอ้โหแต่ว่าติดเซฟของผู้รักษาประตูไบรตันครับ เป็นโอกาสแรกของทีมวัตฟอร์ดได้ซัดหนึ่งๆในกรอบเขตโทษครับทอมเคเวอรี่ซัดด้วยซ้ายแต่ว่ายังติดเซฟของผู้รักษาประตูครับ วัตฟอร์ดยังคงครองเกมบุกไว้ได้บ้างครับหวังที่จะทำประตูตีไข่แตกครับจังหวะนี้ชิ่ง 1-2 แล้วก็ยิงครับแต่ว่าแหมบอลข้ามคานออกไปนะครับ จังหวะนี้วอลเล่เต็มๆแต่ว่าบอลมันย้อยข้ามคานครับ เป็นจังหวะของไบรตันบ้างเปิดลูกเตะมุมมา เอายังชุลมุนอยู่หน้าประตู ยังไงครับยังไง ไบรตันเด้งไปอ้าว มาถึงไบรตันจังหวะสุดท้ายครับยิงติดเซฟครับแล้วก็ชิปมาหน้าประตูเอาแม่แต่ไม่มีเพื่อนอยู่ครับเพื่อนก็ไม่คิดว่าจังหวะนี้จะกลับมาได้นะฮะไม่มีใครมารอชาร์จจังหวะ 2 จบเกมครับไบรตันเอาชนะไปได้2-0 เก็บชัยชนะ 2 นัดรวดมีแต้มเท่ากับลิเวอร์พูลแต่ว่าลูกได้เสียเป็นรองครับ ขอขอบคุณ ทรูวิชั่น สดครบ 380 แมตช์ที่เดียวที่ ทรูวิชั่น